สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันในรายวิชาภาษาไทยกับครูภาคินกันอีกแล้วนะครับ ครูเนี่ยจะมาเสนอนะครับมาสอนในเรื่องของการพูดเชิงสร้างสรรค์ครับจะอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่2ครับในเรื่องของการพัฒนาทักษะการฟังการดูและการพูดในชีวิตประจำวัน ก่อนอื่นเลยครับ ครูอยากจะถามก่อนว่านักเรียนเนี่ย เคยเสียใจกับคำพูดของใครบางคน แล้วก็คำพูดสักคำไหมครับ ถ้านักเรียนเคยเนี่ยแสดงว่าคำพูดเหล่านี้แหละครับมันมีอิทธิพลต่ออะไรครับต่อความรู้สึกของเรานั่นเอง เพราะฉะนั้นการเรียนเรื่องนี้ถึงเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับที่ครูเนี่ยอยากจะมานำเสนอนะครับในทักษะในการพูดเชิงสร้างสรรค์นั่นเอง ก่อนอื่นเลยครับถ้าครูจะขอยกตัวอย่างประโยคครับครูจะบอกว่าวันนี้นักเรียนเนี่ยตั้งใจเรียนของครูมาก แต่ทำไมไม่ยอมทำการบ้านส่งครู เราลองมาดูตัวประโยคนะครับ มันมีอะไรเชื่อมอยู่ครับ มีคำว่าอะไร มีคำว่าแต่เชื่อมอยู่ แต่เนี่ยมันเป็นคำประเภทไหนครับ เป็นคำสันธานนั่นเอง เป็นคำเชื่อมที่มาจากใจความที่มันขัดแย้งกัน ถ้ามันมีคำว่าแต่อยู่ในประโยคเนี่ย มันจะทำให้นักเรียนเนี่ยลืมคำชมของครูทั้งหมดที่ครูเคยชมมา ต่อมาเราลองมาเปลี่ยนรูปประโยคกันดูดีกว่าครับ ถ้าครูจะขอเปลี่ยนว่า วันนี้นักเรียนตั้งใจเรียนของครูมาก แต่อะไร แต่ไม่ใช้ใช่ไหม เราก็ควรเปลี่ยนคำว่าแต่ครับเป็นอะไรครับ วันนี้นักเรียนตั้งใจเรียนของครูมาก ส่วนที่อยากจะให้เพิ่มเติมอีกสักนิด ก็คืออยากให้นักเรียนเนี่ยกลับไปทบทวนนะครับ เพื่อเป็นการพัฒนาทักษะการเรียนรู้ของตนเอง เห็นไหมครับ จากประโยคเดิมเนี่ยที่มันมีคำว่าแต่เนี่ยมาขัดอยู่ใช่ไหม เราก็เปลี่ยนสิครับ เราไม่พูดคำว่าแต่แต่เราพูดอะไรครับ ขออะไร ขอเพิ่มเติมอีกสักนิดเห็นไหม ทุกอย่างเนี่ยมันจะทำให้รูปประโยคเนี่ยดูซอฟต์ลง ดูดีขึ้น ดูน่าฟังขึ้นนั่นเอง แล้วก็เวลาอีกฝ่ายหนึ่งได้ยินเนี่ยจะทำให้เขาเนี่ยรู้สึกอะไรครับ รู้สึกไม่อะไร ไม่เสียใจเนาะว่าทำไมทำไมต้องมีคำว่าแต่ทำไมต้องมีคำขัดแย้งด้วยนั่นเองนะครับ วันนี้แหละครับที่ครูอยากจะนำเสนอก็ในเรื่องของการใช้ภาษาแบบสร้างสรรค์เนาะแล้วก็มันจะสอดคล้องกับในเรื่องของอะไรครับ soft skill นั่นเองนะครับวันนี้เราก็มาเรียนกันในเรื่องของภาษาไทยวิชาภาษาไทยกันไปแล้วนะครับ แต่ในชีวิตของคนเราเนี่ยมัน ไม่ได้มีแค่ภาษาไทยภาษาของเราเองใช่ไหมแต่เราก็ควรที่จะรู้ภาษาที่3นะครับก็คือในเรื่องของภาษาจีนนั่นเองเนาะคือ ต่อไปเนี่ยจะไปให้พบกับครูเนมนะครับครูอภิรักษ์เราไปเรียนกับครูเนมกันต่อได้เลยครับ สวัสดีครับ
大家好同学们好 สวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะครับ วันนี้มาพบกับคุณครูเนม หรือหลีเหล่าซือกับวิชาภาษาจีน หลังจากที่นักเรียนได้เรียนเรื่องของการพูดเชิงสร้างสรรค์ หรือการพูดให้กำลังใจในรายวิชาภาษาไทยไปแล้ว คราวนี้เราลองมาดูกันว่า ถ้าเป็นภาษาจีนเราจะพูดได้ว่าอย่างไร วันนี้นะครับ เราซือจะขอนำเสนอคำศัพท์ง่ายๆหนึ่งคำที่ทุกคนสามารถนำไปใช้ได้ในชีวิตประจำวัน นั่นก็คือคำว่า เจียโหยว เจียโหยว ทุกคนลองพูดพร้อมๆกันนะครับ เจียโหยว เจียโหยวนะครับ แปลว่า สู้ๆ ใช้ในการให้กำลังใจนั่นเอง เราสามารถนำคำว่าเจียโหยวไปวางไว้ที่ท้ายประโยค ตัวอย่างเช่น你们加油你们加油你们แปลว่าพวกคุณหรือพวกเธอ ส่วนเจียโหยวก็แปลว่าสู้ๆ ดังนั้นแล้วประโยคนี้จะแปลได้ว่า สู้ๆนะพวกคุณ หรือว่าสู้ๆนะพวกเธอ เราก็ได้เรียนคำศัพท์คำว่าเจียโหยวและวิธีการใช้ไปแล้ว นักเรียนอย่าลืมนำกลับไปทบทวนและฝึกฝนกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อน และไปพบกับคุณครูแซคในกิจกรรมนันทนาการได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย ใจเจียน
สวัสดีครับนักเรียนจะทำหน้าเครียดกันทำไมครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำกิจกรรมร้องเพลงสนุกๆกันเนาะ แต่ก่อนอื่นเนี่ยนักเรียนรู้ไหมครับว่านอกจาก การร้องเพลงเนี่ยจะต้องใช้ทักษะในการเปล่งเสียงออกมาจากลำคอแล้ว การใช้อักขระที่ถูกต้องทางภาษาก็สำคัญด้วย อย่างเช่นคำว่า รักกับลัก สังเกตได้ว่าตัวแรกเนี่ยเราจะเป็นรอเรือเนาะซึ่งมีความหมายว่าความรัก ส่วนอันที่สองใช้เป็นลอลิง ก็มีความหมายว่าลักขโมยใช่ไหมครับ การร้องเพลงเหมือนกันนะครับ ถ้าเราเนี่ย อ่านออกเสียงหรือร้อง ผิดนะครับ ก็จะทำให้ความหมายเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปด้วยนะครับ เช่นเพลงนี้ครับผม อยากให้เธอลองรัก เหมือนครั้งแรกที่เธอได้พบรักและลืมทุกๆอย่าง นักเรียนจะสังเกตได้ว่าครูเนี่ย จะร้องเพลงรอเรือและลอลิงชัดเจนเนาะ นอกจากนี้นะครับการร้องเพลงเนี่ยจะต้องอาศัย กล้ามเนื้อนะครับทั้งช่วงลำคอและช่องปากด้วยนะครับ เดี๋ยวครูจะให้ครูบารมีเนี่ยมาอธิบายกันก่อนว่ากล้ามเนื้อของเราเนี่ยทำหน้าที่อะไรบ้างนะครับ
สวัสดีครับ ผมบารมีนะครับ ผู้ในระบบกล้ามเนื้อต่อจากครูวิชยะเรื่องนันทนาการนะครับผม ระบบกล้ามเนื้อเป็นระบบเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวของร่างกายมนุษย์ สามารถเคลื่อนไหวในอิริยาบถต่างๆ เช่น ทางการเดิน วิ่ง เหยียด ยืดแขน และอื่นๆนะครับ ดังนั้นต้องอาศัยการทำงานร่วมกันของระบบกล้ามเนื้อ และระบบกระดูกทำหน้าที่ร่วมกันเสมอนะครับ กล้ามเนื้อจึงเปลี่ยนได้เสมือนกับเครื่องยนต์ซึ่งเป็นแหล่งพลังงานกล ใช้ในการเคลื่อนไหวของร่างกายต่างๆนะครับ คุณสมบัติของร่างกายของคนเราก็คือ 1. มีการความรู้สึกต่อสิ่งเร้า 2. มีการหดตัว 3. ความตึงตัวของกล้ามเนื้อ 4. การยืดคลายและสู่สภาพเดิมนะครับ ประเภทของกล้ามเนื้อ กล้ามเนื้อของร่างกายแบ่งได้อยู่ 3 ประเภทนะครับ ก็คือ 1. กล้ามเนื้อเรียบ 2. กล้ามเนื้อลาย 3. กล้ามเนื้อหัวใจนะครับ ก็เช่น เราจะคุยกันในห้องว่านักเรียนสนใจกีฬาอะไรบ้าง เราควรจะไปพัฒนากีฬาไหนให้กับนักเรียน แล้วก็ดูสรีระร่างกายของนักเรียน นักเรียนคนนี้เหมาะที่จะพัฒนากล้ามเนื้อลาย นักกีฬาคนนี้หรือว่านักเรียนคนนี้เหมาะที่จะพัฒนากล้ามเนื้อเรียบ หรือกล้ามเนื้อหัวใจ ระบบการหายใจต่างๆ เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดกับนักเรียนหรือว่านักกีฬาคนนั้น ก็ หลักๆก็มีประมาณนี้ครับ ต่อไปก็ขอเป็นของครูมณีฟางครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
จากที่ทุกคนได้กล่าวมาทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิชาภาษาไทย ภาษาจีน ดนตรี สุขศึกษา และพละศึกษา ล้วนมีความเกี่ยวข้องกับรายวิชาวิทยาศาสตร์ของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ส่วนต่างๆของร่างกายในการเคลื่อนไหว ก็จะมีการทำงานของกล้ามเนื้อมัดเล็ก กล้ามเนื้อมัดใหญ่ การเปล่งเสียงพูด การแสดงออกในลักษณะท่าทางต่างๆ ก็จะมีความเกี่ยวข้องกับการสั่งการของสมองส่วนหน้าของเรา ให้มีการแสดงออกซึ่งท่าทางต่างๆ จากที่ทุกคนได้กล่าวมาทั้งหมดนี้นะคะ นักเรียนก็จะสามารถนำความรู้ที่ได้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของตนเอง และหารายได้เสริมให้กับตัวเองได้ หรือว่าสร้างอาชีพเสริมได้เลยค่ะ เช่น การเป็นมัคคุเทศก์น้อย การเป็นไกด์นำทางตามแหล่งท่องเที่ยวชุมชนของตนเอง การเป็นครูสอนเต้น ถ้านักเรียนมีทักษะความรู้ ด้านการเต้น การเคลื่อนไหวของร่างกาย นักเรียนก็จะสามารถนำความรู้ตรงนี้ ไปเป็นครูสอนเต้นได้เลย แล้วก็สามารถแก้ไขปัญหาในชีวิตประจำวันของตัวเองได้อีกด้วยนะคะ กลุ่มเรา เราต้องรอด ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ